ดูเสียผ้าครับ อู้ เจ้าคือกล้าเฮ็ดแบบนี้วะลูกพี่ ทำอะไรเนาะ ซูมหน่อย จะทำอะไรน่ะ โอ้ หาอะไรอีกแล้ว แกได้คำดำไหมน่ะหึ เดินหาอะไรอีกแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็ บอครับ งานเหมาปากโบอีกแล้ว จานปอนกะ นู่นแหละ ขุดได้มาครึ่งหนึ่งแล้วครับ เนี่ยยกดำหาอะไรค้ำดำกันด้วยเด้อทุกคน นุ่นแกจะซ่อม เห็นไหม แกหา ไปเจหาอะไรแล้ว จะมาซ่อมรถแล้ว อู้ ได้คำดำไหมเนาะ พี่น้อง อืมไปแล้ว อู้มุดอีกแล้วพี่น้อง เอออีพอเอ้ย เดี๋ยวแอบถ่ายแค่หน่อย ปีนแล้วครับ อึบ อู้ ระวังเด้อลูกพี่เด้อ โอ้ซูมซูมก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่เห็นอยู่แหละ เนี่ยผมอยากบอกเลยครับ อยากบอกว่าถ้ายกดำแบบเนี้ยให้หาแบบเหล็กค้ำข้างดำไว้อะทำเหล็กค้ำข้างดำไว้ ยกปุ๊บแล้วก็เอาเหล็กค้ำมาค้ำไว้ปุ๊บแล้วก็เอาดำลง แบบนั้นปลอดภัยสุดครับดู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 มุดไปแล้ว อู้พี่ภาค บ่อันตรายเลยวะ อู้เสียวเลยครับ ผมนี่ไม่กล้ากล้าเข้าในดำแบบนี้เลยนะทุกคน ก็ทางที่ดีก็ หาอะไรค้ำๆไว้หน่อยครับ มีมงมีหมอนมีไม้อะไรก็ค้ำไว้หน่อยครับ แต่ทางที่ดีก็นั่นแหละ หาเหล็กมันจะมีเหล็กข้างรถเนาะ เหมือน ผมเคยเห็นรถใครก็ไม่รู้ครับ เหล็กข้างรถนะทุกคน ก็เอาเหล็กมา อยู่ข้างรถแล้วก็เป็นเหล็กเหล็กแป๊บเหล็กอะไรนี่แหละ แล้วก็ค้ำไว้ข้างรถ ค้ำไว้แล้วก็เชื่อมไว้ครับ เชื่อมไว้เลย แล้วเวลายกดำเอาดำลงก็ เอาค้ำไว้ ไม่ให้ดำมันร่วงครับ บางทีดำร่วงแบบนี้อันตรายครับ ตัว อยากจะบอกอยู่ครับ มัน มันไม่ดีเลย ก็ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็หาอะไรค้ำไว้หน่อยก็ดีครับ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ แค่นี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ